สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Drive X ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องของรถและเครื่องจักรหนักทุกประเภท วันนี้เรามีเครื่องจักรสุดล้ำมาให้ชมกันโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบงานก่อสร้างและเครื่องจักร Hyundai กับ Hyundai Excavator 2026 หรือรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานาน รุ่นนี้เรียกได้ว่ามีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนก่อนทั้งในเรื่องของเครื่องยนต์ระบบไฮดรอลิกระบบควบคุม และฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้การทำงานปลอดภัยและสะดวกมากขึ้นสำหรับผู้ที่สนใจหรือกำลังมองหาเครื่องจักรสำหรับงานหนักต้องไม่พลาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักทุกรายละเอียดของ Hyundai Excavator รุ่นปี 2026 ให้ลึกที่สุด เริ่มจากภาพรวมกันก่อนครับ Hyundai ไม่ได้มีดีแค่รถยนต์แต่ยังเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรหนักที่มีชื่อเสียงในระดับโลก โดยเฉพาะ Hyundai Construction Equipment ที่ผลิตทั้งรถขุดรถตักล้อยางรถบดถนนและเครื่องจักรหนักหลากหลายรุ่น Hyundai เริ่มต้นจากเกาหลีใต้และขยายตลาดไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยโดยมีตัวแทนจำหน่ายที่เชื่อถือได้และพร้อมให้บริการหลังการขาย ทำให้ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ทั้งเรื่องคุณภาพและการซ่อมบำรุง สำหรับรุ่นปี 2026 Hyundai Excavator ถือเป็น Next Generation HX Series ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์งานก่อสร้างยุคใหม่ โดย Hyundai เตรียมเปิดตัว HX 360L และ HX 400L เป็นรุ่นแรกซึ่งมีการปรับปรุงทั้งกำลังเครื่องยนต์ ระบบควบคุมฟีเจอร์ช่วยงาน และความสะดวกสบายของผู้ขับขี่รุ่นนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ทั้งงานขนาดใหญ่ งานต้องการความแม่นยำสูงและงานในพื้นที่จำกัดซึ่งเหมาะกับผู้รับเหมาหลายประเภท รวมถึงผู้ที่กำลังมองหาเครื่องจักรคุณภาพสูงสำหรับโครงการระยะยาว มาดูรายละเอียดของเครื่องยนต์และประสิทธิภาพกันก่อน Hyundai Excavator รุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบรุ่น DX08 ให้กำลังสูงถึง 341 แรงม้าซึ่งช่วยให้การขุดงานหนักมีประสิทธิภาพสูงขึ้นประมาณ 20%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านอกจากกำลังแล้วยังช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงทำให้ลดต้นทุนการดำเนินงานได้มาก นอกจากนี้ Hyundai ยังปรับปรุงระบบปั๊มไฮดรอลิกและมอเตอร์การหมุนทำให้การตอบสนองของแขนขุดและการหมุนตัวของตัวรถมีความแม่นยำและลื่นไหลมากขึ้น ซึ่งสำคัญมากสำหรับงานที่ต้องใช้ความละเอียด เช่นขุดฐานรากอาคาร หรือปรับพื้นที่ในงานภูมิทัศน์ จุดเด่นสำคัญอีกอย่างของ Hyundai Excavator 2026 คือระบบควบคุมอิเล็กโทรไฮดรอลิกแบบใหม่ทั้งหมดหรือระบบไฮดรอลิกที่ใช้สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยควบคุมทำให้คันบังคับตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ผู้ขับสามารถปรับตั้งค่าโปรไฟล์การขับตามความถนัด ลดอาการ delay ระหว่างการกดคันบังคับกับการขยับของแขนขุด อีกทั้งยังช่วยประหยัดเชื้อเพลิง เพราะระบบจะส่งกำลังเฉพาะเมื่อจำเป็น ซึ่งถือเป็นการก้าวขึ้นสู่เทคโนโลยีขั้นสูงที่แข่งขันกับแบรนด์ชั้นนำระดับโลกได้อย่างเต็มตัว นอกจากนี้ Hyundai Excavator 2026 ยังมาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้การทำงานปลอดภัยและสะดวกมากขึ้น เช่นระบบกล้องรอบคัน Smart Around View Monitoring ที่ช่วยให้ผู้ขับเห็นสิ่งรอบรอบชัดเจน ระบบเรดาร์เตือนวัตถุหรือคนใกล้เครื่องจักร Radar Object Warning System ฟีเจอร์ช่วยยกและควบคุมวัสดุ Lift Assist ระบบหยุดฉุกเฉิน e-Stop Function และ Virtual Wall สำหรับกำหนดเส้นจำกัดพื้นที่ทำงาน สิ่งเหล่านี้ช่วยลดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ โดยเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์น้อย สำหรับความสบายของผู้ขับขี่ Hyundai Excavator 2026 ให้ความสำคัญอย่างมากห้องคนขับกว้างขึ้นมีที่นั่งปรับระดับได้พร้อมระบบแอร์และเบาะหนังปรับอุณหภูมิได้ หน้าจอแสดงผลความคมชัดสูงระบบลดเสียงรบกวนภายในห้องขับขี่ทำให้ผู้ขับสามารถทำงานต่อเนื่องได้โดยไม่เหนื่อยล้า ความสะดวกสบายเหล่านี้ถือเป็นสิ่งสำคัญเพราะช่วยให้ผู้ขับทำงานได้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น ในเรื่องการใช้งานจริง Hyundai Excavator 2026 เหมาะกับงานก่อสร้างขนาดใหญ่งานขุดฐานรากงานปรับพื้นที่งานวางท่อใต้ดินและงานที่ต้องการความแม่นยำสูง เช่นการจัดพื้นที่แคบงานภูมิทัศน์และงานโครงสร้างพื้นฐานระบบอัจฉริยะและเครื่องยนต์ที่แรงช่วยให้งานเสร็จเร็วขึ้น ลดความเสี่ยงและต้นทุนในระยะยาว สำหรับผู้ขับมือใหม่ระบบ Machine Guidance และการตรวจจับรอบคันช่วยให้การฝึกใช้งานง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้นและมีความมั่นใจมากขึ้นในการควบคุมเครื่องจักร สรุปเลย Hyundai Excavator 2026 เป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ของเครื่องจักรขุดจาก Hyundai ทั้งในเรื่องกำลังเครื่องระบบควบคุมฟีเจอร์อัจฉริยะและความสะดวกสบายสำหรับผู้ขับใช้งานได้ทั้งงานหนักงานแม่นยำและงานในพื้นที่จำกัดการมาของรุ่นใหม่เหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า Hyundai ตั้งใจจะยกระดับมาตรฐานเครื่องจักรก่อสร้าง ให้เข้าสู่ยุคที่เครื่องจักรไม่ใช่แค่เหล็กและไฮดรอลิก แต่เป็นระบบที่ผสานเทคโนโลยีเพื่อผู้ใช้งานจริง ก่อนจบคลิปผมอยากให้ทุกคนพิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อ Excavator รุ่นปี 2026 ว่างานของคุณเหมาะกับขนาดเครื่องรุ่นไหน ฟีเจอร์อัจฉริยะช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความปลอดภัยได้จริงหรือไม่ คุณสอบถามเครือข่ายอะไหล่และศูนย์บริการใกล้บ้านแล้วหรือยัง ราคาและเวลาส่งมอบจริงอยู่ในงบประมาณไหม การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ชัดเจนและมั่นใจมากขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจ Hyundai Excavator 2026 มากขึ้น ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่อง Drive X และถ้าคุณมีคำถามหรืออยากให้ทำรีวิวเครื่องจักรรุ่นอื่น คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ